สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python กันอีกแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมในวันนี้ก็คือโปรแกรมที่ใช้ตัดเกรดนั่นเองโปรแกรมตัดเกรดนะครับมีวิธีการทำงานแบบ multiple selection ครับก็คือมีเงื่อนไขในการทำงานหลายเงื่อนไขนั่นเองเราไปดูดีกว่าครับว่าผังงานของโปรแกรมตัดเกรดนั้นจะเป็นอย่างไร เริ่มที่ 1 เริ่มต้นการทำงานครับ 2. นำเข้าข้อมูลคะแนนสอบครับ 3. ตรวจสอบคะแนนที่นำเข้าว่ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 80 หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นจริง เกรดที่ได้ก็จะได้เกรด 4 ครับ แต่ถ้าหากไม่เป็นจริง เราก็จะมาเช็คเงื่อนไขต่อไปครับว่าคะแนนสอบที่นำเข้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 70 หรือเปล่า ถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 70 เกรดที่ได้ก็จะได้เกรด 3 ครับแต่ถ้าหากยังไม่เป็นจริงอีก เราก็ต้องไปเช็คที่เงื่อนไขต่อไปครับ ว่าคะแนนสอบที่นำเข้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 60 หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 60 เกรดที่ได้ก็จะได้เกรด 2 ครับ แต่ถ้าหากยังไม่เป็นจริงอีกล่ะ เราก็จะไปเช็คที่เงื่อนไขลำดับถัดไปครับ ว่าคะแนนสอบที่นำเข้านั้นมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 หรือเปล่าครับ ถ้าหากเงื่อนไขเป็นจริง เกรดที่ได้ก็จะได้เกรด 1 ครับ แต่ถ้าหากเกรด 1 แล้วยังไม่เป็นจริงอีกล่ะ โปรแกรมของเราก็จะแสดงผลว่าเกรดที่ได้คือเกรด 0 ครับ เสียใจ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการจบการทำงานครับ นี่ก็คือผังงานของโปรแกรมตัดเกรดหรือโปรแกรมที่มีรูปแบบการทำงานแบบหลายเงื่อนไขนั่นเอง ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าถ้าเกิดเราเขียนเป็นโปรแกรมภาษา Python เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ไปกันเลยครับ และในตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเว็บ Rapid Python เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียน เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าโปรแกรมตัดเกรดจะมีวิธีการเขียนเป็นภาษา Python อย่างไร เริ่มต้นกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องประกาศตัวแปรก่อนครับ ในที่นี้ครูจะประกาศตัวแปรเป็นคำว่า score ครับ ที่แปลว่าคะแนนนั่นเอง score เท่ากับ int ครูจะให้ตัวแปรนี้เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับนักเรียน วงเล็บครับ input ก็คือให้โปรแกรมรับค่าทางแป้นพิมพ์นั่นเอง เพิ่มวงเล็บเข้าไปอีกครับ จากนั้นก็ใส่ apostrophe หรือว่า single quote นั่นเอง พิมพ์ไปเลยครับว่ากรอกคะแนนสอบตกแต่งให้สวยงามครับ จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่ครับ ในการตรวจสอบเงื่อนไขเราจะใช้คำสั่ง if นะครับ if ที่แปลว่าถ้าหากนั่นเอง หมายความว่าถ้าหากคะแนนสอบเท่านี้เท่านี้เท่านี้จะได้ผลลัพธ์จุดๆๆนั่นเองครับ if วงเล็บครับ score มากกว่าเท่ากับ 80 และเราก็ใส่เครื่องหมายโคลอนครับ นี่อย่างนี้เลย จากนั้นกด enter ครับ ให้โปรแกรมแสดงผลออกมาว่า print วงเล็บ ใส่เครื่องหมาย single quote หรือ apostrophe เมื่อเราต้องการกรอกข้อความครับ เกรดที่ได้คือ 4 เราก็ได้เงื่อนไขแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าหากคะแนนไม่มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ล่ะ เราก็ต้องพิมพ์คำสั่งเงื่อนไขใหม่ครับ นั่นก็คือ else if else if ก็คือ else และ if ผสมกันนะครับ else เนี่ยจะแปลว่าไม่ ส่วน if ก็จะแปลว่าถ้าหาก รวมกันก็จะหมายความว่า ถ้าหากไม่ใช่ ถ้าหากไม่ใช่ล่ะ ก็ให้มาเช็คที่เงื่อนไขนี้นั่นเอง ก็คือ score มากกว่าเท่ากับ 70 อย่าลืมใส่เครื่องหมายโคลอนนะครับ ให้ปริ้นคำว่าเกรดที่ได้คือ 3 ต่อมาครับ ถ้าหากคะแนนของเราไม่มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ล่ะ ก็ต้องมี else if อันต่อไปครับ else if ถ้าหากสกอร์ของเรามากกว่าหรือเท่ากับ 60 ให้ปริ้นครับ และกรอกข้อความว่าเกรดที่ได้คือ 2 และถ้าหากคะแนนของเราไม่มากกว่าหรือเท่ากับ 60 อีกล่ะ ก็ต้องมีเงื่อนไขต่อไปครับ นั่นก็คือเงื่อนไข else if อีกครับ สกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 50 เราก็จะให้โปรแกรมของเราแสดงผลหรือปริ้นออกมา เกรดที่ได้คือ 1 นั่นเอง และถ้าหากไม่ตรงกับเงื่อนไขที่ตั้งมาข้างบนเลยล่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าหากไม่ตรงเลย เราก็จะพิมพ์คำว่า else else อย่าลืมใส่โคลอนด้วยนะครับครูลืมเอง โทษฮะ ลืมใส่ด้วยนะครับ นี่ ใส่โคลอนด้วย ถ้าเกิดไม่ใส่โคลอนเนี่ย โปรแกรมก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ ให้ print ให้แสดงผลว่า เกรดที่ได้คือ 0 รมสโอ้โห เอามสไปด้วยเลย ทีนี้เราลองกดรันโปรแกรมดูครับ กรอกคะแนนสอบ เอาเท่าไหร่ดี 85เกรดที่ครูได้คือเกรด 4 ครับ แล้วถ้าสมมติล่ะ ลองอีกตัวหนึ่งกดรันอีกครั้งครับ คะแนนสอบที่ได้ 49เฮ้ยเกรดที่ได้ก็คือ0รมสนั่นเอง เสียใจเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมตัดเกรดแต่ยังไม่จบเท่านี้ครับ ถ้าเกิดอยากได้คะแนนเต็ม ความจริงแล้วเกรดของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ 4 3 2 1 หรือ 0 อย่างเดียวนะครับ เรายังมี 3.5 2.5 และ 1.5 ถ้าหากนักเรียนคนใดสามารถดัดแปลงโค้ดของครู ให้โปรแกรมของนักเรียนเนี่ยแสดงผลค่าเกรด 3.5 2.5 และ 1.5 ได้ ก็รับคะแนนเต็มในชิ้นงานนี้ไปได้เลยครับ ลองทำดูนะครับนักเรียน ครูให้เต็มแน่นอน ถ้าหากใครส่งมา แสดงว่าเราเป็นตัวตึงเลย ตัวตึงจอสอ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้การเขียนโปรแกรมตัดเกรดก็เสร็จสิ้นแล้ว ผิดพลาดประการใดครูขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ บ๊ายบาย